สวัสดีครับเพื่อน <laughs> ห่างหายกันไปนานเลยครับ <laughs> ช่วงนี้พอดีงานหลวงยุ่งนิดหน่อย โอเค วันนี้เราพาเพื่อนมา เยี่ยมชมที่เนอร์เซอรี่ของเราดีกว่าครับ ก็หายไปหลายเดือน อันนี้เป็นต้นที่เราปลูกตั้งแต่ต้นปี ตอนนี้ก็กันยาแล้วก็ประมาณ 9 เดือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตของเขาดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ต้นที่เราปลูกทดลองปลูกในวงบ่อ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว Little Ruby ก็โตดีนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว Red Champagne นะครับ นี่ก็ Red Champagne ครับ อันนี้ Pink Pearl นะครับ Pink Pearl ก็อาจจะ drop ๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ยังถือว่าได้อยู่ เพราะมีลูกติดแล้วด้วยนะครับ อันนี้นะเป็นจูดี้ อันนี้ Teddy Green ฮะ โอเค ก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เราทดลองปลูกนะครับ ก็ สังเกตว่าอัตราการเจริญเติบโตนะครับ ที่เราปลูกลงวงบ่อนะครับ ก็ค่อนข้างจะโต โตได้ดีเลยล่ะครับ ถ้าเทียบกับปลูกลงดินแล้วเนี่ย ปลูกลงวงบ่อเนี่ยเขาจะโตได้ดีกว่านะครับ จะโตได้เร็วกว่า ต้นขนาดนี้จริงๆก็เขาพร้อมจะติดดอกติดลูกแล้วนะครับ ก็บางต้นก็มีเริ่มมีดอกแหลมๆมาแล้ว นี่ต้นนี้ก็เริ่มมีลูกแล้ว นี่จะให้ดูลูกนะครับ จริงๆแต่ว่าต้องบอกว่าเรายังไม่ปล่อยให้ติดลูกเยอะนะครับ ก็ ถ้าให้เขาติดลูกเยอะ ต้นขนาดนี้ก็อาจจะต้นอาจจะ drop ได้นะครับ ก็จริงๆเราใช้เป็นวิธีก็คือกำหนดสารอาหารให้เขาครับ ก็คือช่วงนี้เราจะอัดไนโตรเจนเป็นหลักเลยนะครับไนโตรเจนมีอะไรบ้างก็ถ้าเป็นอินทรีย์ก็จะมีพวก ขี้หมูขี้วัวนะครับ พวกปุ๋ยคอกอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ก็ถ้าเป็นเคมีก็เป็น16เสมอก็ได้ ถ้าก็เป็น2700ก็ดีครับก็16เสมอเนี่ยถ้าใส่ไปเนี่ย เขาอาจจะมีดอกขึ้นมาได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ โอเค อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ <coughs> ตัวนี้จริงก็น่าจะเป็นพิงค์เพร์ล นี่ลูกก็ติดแล้วต้นนี้จะสมบูรณ์กว่าอีกต้นหนึ่งนะครับ โอเค ก็สังเกตว่า ปลูกลงวงบ่อก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็ ที่สำคัญก็คือระบบน้ำนะครับ อันนี้เรามีระบบน้ำที่เป็นระบบน้ำออโต้สามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับ ก็สามารถกำหนด อัตราการให้น้ำเขาได้ ถ้าฝนตกเยอะยิ่งช่วงนี้ฝนตกเยอะก็อาจจะไม่ต้องให้น้ำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สังเกตตัวใบครับ คือถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าใบเขาจะเริ่มเหลืองๆนิดนึง แสดงว่าเขาเริ่มขาดปุ๋ยแล้วเริ่มขาดสารอาหารแล้วนะครับก็เดี๋ยวบำรุงปุ๋ยนะครับ ส่วนพวกเรื่องหญ้าแน่นอนว่าปลูกในโรงบ่อเนี่ยเราก็ จำกัดตัวหญ้าได้ง่ายกว่านะครับ ก็คือเราจะใช้เป็นลักษณะเป็นฟางคลุมเลยนะครับ ตรงโคนต้นก็จะไม่มีหญ้าก็อาจจะมีหญ้ามาบ้างก็แหลมๆก็ถอนไป ส่วนด้านนอกก็ <laughs> ใช้วิธีการตัดเอานะ <laughs> ก็ไม่แนะนำให้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่าแค่ละอองยาฆ่าหญ้านิดเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นก็ drop ได้นะครับ ก็ คร่าวๆครับ ในลักษณะการปลูกลงวงบ่อนะครับ ที่มาเพื่อนๆมาดู นี่สังเกตดูต้นนี้นะครับนี่อายุ9 เดือน สูงท่วมหัวแล้ว <laughs> โอเค ครับ อันนี้จะเป็นต้นที่เราปลูกไว้ประมาณ น่าจะเข้าปีที่5ละปีที่5ปีที่6ละนะครับ ก็ สังเกตว่าต้นก็ยังโตได้ดีนะครับ ก็ ปลูกลงวงบ่อก็สามารถโตได้สูงกว่า2 เมตรเหมือนกัน2 เมตร2 เมตรครึ่งนะครับนี่ตัวนี้ประมาณ2 เมตรครึ่ง นะครับ ก็ช่วงเวลาหนึ่งครับเราจะแต่งมีการแต่งอันนี้แต่งตัวแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้ากิ่งก็เยอะไปนะครับ ลูกที่ออกมาจะไม่สมบูรณ์นะครับ ลูกจะ ขาดสารอาหาร ลูกจะเล็กลงอะไรเงี้ยฮะก็ใช้วิธีการแต่งกิ่งถ้าให้ดีก็ช่วงต้นฝนนะครับ ช่วงที่จะเข้าฤดูฝนเนี่ยเราแต่งกิ่งสักรอบหนึ่งก็น่าจะดีนะครับ ก็จะเป็นการที่จะให้เขาเตรียมตัวที่จะติดดอกรุ่นใหม่ได้ด้วยนะครับ โอเค เรามาชิมลูกกันดีกว่า <laughs> มีมาด้วย นี่เลเจมเปนนะครับ ต้นอายุน่าจะ 5-6 ปีละ นี่นะครับ เนื้อเขา โอเค สีสันก็ สวยงามนะครับเนื้อเขาฉ่ำ เดี๋ยวลองชิมรสชาติ <laughs> รับประกันเปรี้ยวทุกลูก <laughs> อร่อยครับ อร่อย สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็คุณภาพดินอาจจะ เราคุมคุณภาพดินไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับ ใช้วิธีการปรุงดินปลูกลงวงบ่อนะครับ ก็จะได้ต้นที่มีคุณภาพนะครับอย่างนี้เลยนะครับ โอเค <laughs> สวยงามโอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมานำเสนอข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับต้นในวงบ่อโตๆอย่างนี้ครับอายุ9 เดือนโอเคครับขอบคุณครับ